อากาศ คุณมาทำไม ฉันบอกคุณไปแล้วนี่ ว่าฉันจะไม่ไป ร่วมพิธีข้างล่าง
แม่ครับ
มาทำไม ลูกควรอยู่ที่งานกับว่าที่เจ้าสาว ลูกควรมีความสุข
ลืมเรื่องความสุขของผมก่อน ครอบครัวของเราคงจะไม่มีความสุข ถ้าไม่มีแม่
แม่ให้ลูกเลือก ว่าลูกจะเลือกสุมานหรือว่าเลือกแม่ แล้วลูกก็เลือกเธอ ลูกทำให้ทุกคนเห็นแล้ว ว่าลูก ได้เลือก เลือกเธอ
แม่รู้ไหมครับ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กเนี่ยทุกๆครั้งที่ผมมองแม่ แม่มักจะยิ้มให้กับผมเสมอเลย แต่ทำไมวันนี้แม่ถึงร้องไห้ล่ะครับ
ลูกเองก็รู้คำตอบอยู่แล้วรันวี ลูกคือความภูมิใจคือศักดิ์ศรีของแม่ แต่วันนี้ ความภูมิใจและศักดิ์ศรีของแม่กลับทำให้แม่ต้องผิดหวัง แถมยังทำให้แม่รู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก แม่คิดว่าลูกคงไม่เข้าใจความรู้สึกของแม่ตอนนี้ วันนี้ ลูกชายกลับทอดทิ้งแม่ แม่เหลือตัวคนเดียว เดียวดาย
แม่ก็รู้ว่าผมทนเห็นแม่ร้องไห้ไม่ได้ ผม เป็นเด็กดีของแม่ ตั้งแต่ผมยังเด็ก ผมทำทุกอย่าง ตามที่แม่ต้องการ เพราะผมรู้ดี ว่าแม่จะเลือกทางที่ถูกให้ผมเสมอ และผมพูดได้เต็มปากว่าในชีวิตผมมีแม่ที่ดีกว่าใครที่สุดในโลกแล้ววันนี้ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผม ที่ผมตัดสินใจด้วยตัวผมเองนะครับแม่
มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะรันวีมันคือทั้งชีวิตของลูก และแม่ก็แค่พยายามหยุดลูกไม่ให้ทำลายชีวิตของลูกเอง แม่ไม่เคยคิดร้ายกับลูกเลย แต่ว่าเธอ
แม่ครับสุมาสำคัญกับผมมากนะเธอคือ หัวใจของผม เธอคือ โลกของผม ความสุขของผม เธอ มีความหมายกับผมอย่างมาก ถ้าไม่ได้แต่งงานกับเธอผมคงจะอยู่ไม่ได้ ผมอยู่ไม่ได้ แม่ก็รู้ดีนี่ผมไม่เคยตัดสินใจอะไรผิดพลาด เลยสักครั้งเดียวนะครับแม่ผมขอร้องแล้วครับแม่ ได้โปรด ให้ผม ให้ผมได้ลองทำผิดพลาดดูบ้าง ผมขอร้องแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวให้ผมได้ลองดูเถอะครับ ให้ผมได้เลือกเอง เชื่อผมเถอะ เห็นแก่ผมเถอะนะครับ นะครับแม่
ลูกอาจจะรักเธอมากก็จริง แต่มันก็คงไม่เท่ากับที่แม่รักลูกหรอกนะรู้ไหมรันวี แต่ถ้าอยู่กับเธอแล้วลูกจะมีความสุขแล้วก็ ก็ย่อมได้ ในฐานะแม่ แม่ยอมทิ้งความหวังของแม่ และความสุขทั้งหมดของแม่คนนี้เพื่อให้ลูกสมหวังและให้ลูกมีความสุข ลูกอยากให้แม่ลงไปที่งานทั้งชุดนี้เหรอ แม่คือสินธุรามิตานะให้แม่เปลี่ยนชุดก่อนไปสิ เดี๋ยวแม่จะตามลงไป
ขอบคุณครับแม่
ให้รักบันดาลใจ จันทร์ถึงศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่ง